อืมอร่อย แต่ว่าส่วนตัวชอบอันเมื่อกี้มากกว่า ฉันรู้สึกว่าน้ำมะพร้าวมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
อันเนี้ยอูมามิกว่า แต่ของพี่แววอ่ะกินไปคำแรกคือขม
ใช่ สวัสดีค่ะอ้าวมันไม่สวัสดีเหรอ โอเคหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ววแอดไวซ์เด้อนะคะ จะพามากินมัทฉะค่ะ ซึ่งมัทฉะร้านนี้คือร้าน MTCH อยู่ในย่านอารีย์นะคะ
นี่ค่ะ MTCH นะคะนี่ค่ะ
นี่ ซึ่งจะบอกว่าความพิเศษของ MTCH ก็คือเขาเป็นมัทฉะ specialty ก็คือเขาจริงจังเรื่องมัทฉะมาก มีมัทฉะกว่า สิบ สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่น มาให้เราลองกินกัน
ลดค่ะลดค่ะ ลดถอยค่ะลดถอย
คือ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันอ่ะมันจะเป็น Coffee Specialty แต่ว่าร้านนี้คือเป็นมัทฉะ
อืม
Specialty ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะได้กินมัทฉะมัทฉะแบบตัวจริงเรื่องมัทฉะชงอย่างพิถีพิถัน
อืม
เออและได้กินมัทฉะแบบสายพันธุ์เดี่ยวอ่ะ คือไม่ได้ blend มา มีความแบบมัทฉะ
อืม
testing อ่ะเอางี้
อ่า โอเค
อ่าอ่า
อยากกินแล้วเนี่ย กินอาหารมาเต็มท้องมาก เพราะว่ารอรับคาเฟอีนจากมัทฉะนะคะ
ซึ่งวันนี้ววแอดไวซ์เดอร์มาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานด้วย อ่ะวันแพนไปรับทีมงานหน่อย
ทีมงานของเราเดี๋ยวจะพาไปแนะนำ
มันหมุนกล้องเลย
วันนี้รู้สึกเป็นเซเลบมาก เพราะว่ามีทีมงานนะคะ คนนี้นะคะ น้องพึ่งนะคะ น้องพึ่งทำอะไรคะ เป็นครีเอทีฟค่ะ คนนี้ใครคะ
ค่ะภูเก็ตค่ะ อยู่ฝ่ายอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเด็กโบกรถค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าทำไมมีไวเลสคะ
อ๋อเขาจ้างมาคุมเสียงเลยค่ะ
สองคนนี้ค่ะตากล้องประจำของเรา
ชื่อแอนครับ ครับแมนครับผม
โอเค วันนี้เราคุณจิวจะจัดมัทฉะ testing ให้เราใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็ทำนองนั้นพอดีต้องแจ้งคุณแววคุณวันก่อนว่าที่ร้านเรามีมัทฉะค่อนข้างเยอะมากหลายตัวเลยแล้วก็หลายตัวเป็นมัทฉะแบบแบบเอ่อที่เขาเรียกว่ามัทฉะสายพันธุ์เดี่ยวหรือว่า single cultivar เนี่ยครับแล้วก็มีพวก blend ด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่มีหลายตัวเดี๋ยวผมแบบอาจจะเลือกสามตัวที่แบบเด่นๆแบบว่าดื่มแล้วรู้สึกว่าต่าง character ต่างกันอย่างอย่างเห็นได้ชัดมาลองให้ได้ได้ชิมกันนี่ก็เป็น
ต้องบอกว่าเราสองคนไม่เคยกินมัทฉะแบบ single cultivar ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เคยกินแต่มัทฉะ blend ใช่ไหมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นแบบสายพันธุ์เดี่ยวจะเป็นยังไง
คือจริง ถ้าถ้าที่นิยมกันเขามันก็จะเป็นมัทฉะ blend นี่แหละครับเพราะว่าอย่างมัทฉะเนี่ยเหมือนกับเป็นผลผลิตทางการเกษตรซึ่งในแต่ละปีเนี่ยคุณภาพมันก็จะมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นแบบว่า tea master ที่คอยทำการ blend เพื่อควบคุมคุณคุณภาพของของมัทฉะให้มันนิ่งแต่ว่าอย่างพวกแบบเอ่อมัทฉะแบบ single cultivar เนี่ยเป็นแบบเป็นเหมือนเทรนด์ใหม่ที่แบบว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ๆเขาแบบตั้งใจปลูกสายพันธุ์เดี่ยวพัฒนารสชาติให้มันโดดเด่นแล้วก็เพื่อทำเพื่อทำมันดื่มโดยเฉพาะซึ่ง character ก็จะค่อนข้างที่จะมีอะไรที่เออน่าสนใจเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอะไรที่มัน สดสดชื่นก่อนครับ อันนี้เป็น เป็นชาสามพันครับ พันแรกนี้เป็นแบบ ชื่อพันธุ์ว่าซามิโดริ ตัวนี้ตัวนี้
ซามิโดริ
ใช่ครับซามิโดริถ้าถ้าแปลแบบ มันจะแปลว่า early green คืออีชาตัวเนี้ยมันจะ เก็บเกี่ยวได้ก่อนชาวบ้านเขาถ้าถ้า fragrance ของมันก่อนที่เราจะชงให้มันเกิด aroma fragrance ก็จะแบบ ใบไม้หอมใบไม้สดสดสดชื่นมากๆ เดี๋ยวพอเราผ่านไปผ่านน้ำผ่านอุณหภูมินะครับ มันก็จะมีกลิ่นแบบหนึ่ง
มีความหอมอ่ะเหมือนแบบตอนเทน้ำร้อนแล้วได้กลิ่น
อันนี้เป็นซามิโดริจากเมืองอุจินะคะ เป็นแบบ single cultivar ชงกับน้ำร้อนเพียวๆเลย ขมขมแบบแรก แต่พอเป็นมวลลงไปแล้วมันขมน้อยลง มันมันมันอ่ะ
มัน creamy ใช่ไหมครับ
ใช่
มีความอูมามิ
แล้วก็ตัวนี้ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบกลิ่นใบไม้สดของเขา
อืมกลิ่นใบไม้นี่ค่ะ
อันนี้ตัวที่สองอันนี้เป็นชื่อว่า โอคุมิโดริครับมิโดริก็แปลว่ามิโดริแปลว่าเขียวเหมือนกันก็อันนี้ก็จะเป็นชาที่มีสีที่สีเขียวสวยงามมากครับสองตัวนี้ครับเป็นแบบ single farm ในอุจิทั้งสองตัวเลยเรามาลองตัวนี้
อืมต่างกันมากเลยอ่ะ
อืมอันเมื่อกี้ creamy กว่าจริงๆด้วย อันนี้ใสๆกว่านิดนึง อันนี้มันมีความแบบ มันเรียกว่าเปรี้ยวปะคะ แต่มันไม่ใช่เปรี้ยวอ่ะ มันแผ่ซ่านอ่ะ
อันนี้ถ้าผมได้ผมว่าได้ความแบบความความนวลความ nutty ในเนื้อของเขา
อ๋อมันเรียกว่า nutty มั้ง
ใช่ครับมันจะ nutty นิดนึงชาตัวโอคุมิโดรินี่แบบว่ามันจะเป็นมันจะมี character นี้อยู่ครับแบบเวลาดื่มเขามันจะรู้สึกนุ่มๆที่ลิ้นที่ปากครับ
เออมันรู้สึกแบบมวลอ่ะ
ไอตัวนี้จะเป็นชาที่เออ เป็นเทรนด์ใหม่หน่อยอันนี้มาจากเมืองยาเมะจังหวัดฟุกุโอกะอันนี้มาจากทางใต้แล้วครับ
แต่มันกลิ่นเหมือนโฮจิชะ
อ่า
เฮ้ยมึงเก่งมากเลยอะแวว
มันเหมือนโฮจิชะดมสิ
ใช่ครับ
คือพอแววพูดก็รู้สึก แต่ว่าทำไมฉันรู้สึกแบบไม่ไม่เก่งเท่าแววอะ
นี่อันนี้มันจะสาหร่ายกว่า
เออ
เนี่ยครับอันนี้เป็นเป็นเป็น character แบบอุจิแท้ๆมันต้องกลิ่นมันเขาจะเป็นโทนเนี่ยเขาจะชอบกินกันแบบเนี้ยเดี๋ยวลองชิมดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ทำไมต้องมีไอ้เม็ดเม็ดลูกตุ้มอะไรข้างในอะคะ
อ๋อ มันเอาไว้ช่วยร่อนครับ เวลาที่เราใส่ชาเข้าไปแล้วแล้วไอตัวลูกลูกเหล็กพวกเนี้ยครับ มันก็เหมือนกับว่าช่วยช่วยเหวี่ยงให้ชาเนี่ยมันร่อนลงมาจากจากตะกรอง เพราะเวลาที่ชาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ มันจะมีพวกแบบประจุไฟฟ้าอยู่ ดึงกันอยู่ ถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ยมันจะมันจะร่อนได้ไม่ดี ตัวนี้สีจะเหลืองนิดนึงครับ แล้วก็ตัวชาตัวนี้เนี่ยก็เป็นพันธุ์ใหม่ที่เหมือนกับว่าเกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ยเขาเหมือนกับพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา เหมือนแบบ cross breeding ขึ้นมา
ตอนนี้ขมชัดสุดป่ะคะ
มันมันและอูมามิชัดเหมือนกันนะ
แล้วก็กลิ่นแบบเหมือนชาคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลิ่นมันจะเป็นแบบ
ก็อูมาก็เฮาจิฉะไง
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบเอ่อ earthy nutty smoky ถ้าชาที่มาจากฟุกุโอกะส่วนใหญ่รสชาติจะจะอยู่ในในโซนแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะจะค่อนข้างต่างกับชาอุจิ ซึ่งชาตัวนี้ครับเป็นชาที่เหมือนกับว่าที่ผมชอบมาก แล้วเราก็ใช้ชาตัวนี้เป็นเมนู signature ในร้าน ถ้าเรามาที่ร้านแล้วถามว่าเอ้ยมัทฉะลาเต้ตัวไหนที่แบบกลางๆ ไม่ได้เข้มมากกินง่ายสุดอะไรเงี้ยเราจะแนะนำตัวนี้เป็นตัวที่เรารักที่สุด ดึง
รักที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับนี่ครับ
อ๋อ รักที่สุดเลยนะคะ นี่อันนี้
เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณจิวจะลองให้เราชิมแบบ pairing ดูว่า ถ้าเกิดเอาชาเขียว สาม ตัวนั้นไปผสมกับผลน้ำผลไม้หรืออะไรต่างๆ จะเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งการจับคู่เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่คุณจิวคุณจะเอ๋ดีไซน์มาแล้วว่ามัน match กันได้ดีที่สุด เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเลิศขนาดไหน สีน่ารักมากทำไมน้ำมะพร้าวเป็นสีชมพูอะคะ
เอ๊ะมะพร้าวเผาหรือว่ามะพร้าวสด
อันนี้มะพร้าวเผาครับ
เออใช่มะพร้าวเผามันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
อืมอร่อย มึง ดีมาก มิติใหม่
คาดหวังอะเนี่ย
คือ
เดี๋ยวสิ
มันดีจริงไหมครับเนี่ย
ดีจริงค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง spoil อย่ามา spoil อะไรตอนนี้
อร่อย สดชื่น คือเคยกินแต่ชาเขียวที่ใส่ความหวานด้วยน้ำผึ้ง
อ่าครับ
เออซึ่งเรารู้สึกพอใส่ด้วยน้ำมะพร้าวเผาแล้วมันแบบ fresh มากเลยอะแล้วความกลิ่นมะพร้าวเผานิดๆ มันเข้ากับความกลิ่นคั่วๆของอีชาตัวเนี้ย
ใช่ครับ
รู้สึกว่าความอูมามิของชามันไปเข้ากันดีกับน้ำมะพร้าวอะ
ใช่ครับ
เหมือนไปเติมช่องว่างอะไรบางอย่าง เวอร์อีกแหละแต่จริงๆ รู้สึกอย่างนั้น
คืออันนี้ก็เหมือนกับว่าเราหาชาที่มันรสชาติทางเดียวกันกับสิ่งที่เราจะเอาไปใช้อะครับ
ใช่ให้มันเสริมกันใช่ไหม
ใช่ครับให้มันเสริมกันให้มันไปในทิศทางเดียวกัน มันไม่ clash กัน
มีความแบบ
ดีมาก ตาเป็นประกาย
เอ่อต่อไปที่เราจะทำคือมัทฉะ watermelon นะครับ อันนี้เราจะใช้จะใช้ชาพันธุ์โอคุมิโดริเป็น single cultivar เหมือนกันมาทำ
ซึ่งอันนี้ฮิตมากใช่ไหมคะ ลูกค้าชอบ
ฮิตมากครับใช่ครับ ใช่ครับ ลูกค้าชอบ
คือมันมีตัวที่คุณจิว love กับตัวที่ลูกค้าฮิตมาก เมื่อกี้เรากินตัวที่คุณจิว love ต่อไปจะเป็นตัวที่ลูกค้าฮิตมากนะคะ
คือมันการเอามัทฉะมาผสมกับน้ำแตงโมอะคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเข้ากันยังไง ต้องลองชิม
โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะ ขอชิมก่อนบ้างนะ
มันดูข้นมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ดีสดชื่น
อันนี้ก็ดี ใช่
มีความเข้มข้นกว่าน้ำมะพร้าวหน่อย
อร่อยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวชอบอันเมื่อกี้มากกว่า
หรอเลือกไม่ถูกอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าน้ำมะพร้าวมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่องอยู่ดี ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ต้องมากินเองค่ะ
อืม
รู้สึกว่าน้ำแตงโมอ่ะ มันเหมือนมันแค่ผสมกันอะแต่รู้สึกน้ำมะพร้าวมันเกิดสิ่งใหม่อ่ะ
เลือกไม่ถูกจริงๆว่าชอบแก้วไหนมากกว่า
ฉันเลือกได้
ก็จะมากินกับวันแล้วก็สั่งคนละแก้วแล้วกิน
เออถูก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 โอคุมิโดริเนี่ยที่ผสมกับแตงโมอ่ะ ไอรสหวานที่ยังเหลืออยู่ในลิ้นอ่ะมันยังมีนะ
ตัวนี้ออกรสยาวมาก
ใช่ยาวมาก แล้วแต่ว่ามันจะมาแบบ delay นิดนึง คือมันมันไม่เหมือนว่าเวลาเรากินอะไรแล้วเราแบบ อุ๊ย after taste ความหวานมันมาเลยอ่ะ คือมันต้องใช้เวลาแบบกินเสร็จปุ๊บ ตื่นเต้นกับรสชาติอันแรกของมันก่อน แล้วพอคุยกับคุณจิวไปสักพักอะความหวานมันถึงจะมา เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนที่มากินอีตัวเนี้ยว่าหลังจากกินเสร็จอะอย่าเพิ่งแบบไป
ไปกินอย่างอื่น
เมาส์กับเพื่อนหรืออะไรสักอย่างก่อนจนแบบลืมความหวานในลิ้นอะช่วยหยุดตั้งสติและสัมผัสกับความหวานนี้ก่อนมันแบบพิเศษเออค่ะ
โอเคค่ะตัวต่อไปเป็นอะไรคะ
ได้ครับเอ่ออันนี้ยูสุครับมัทฉะยูสุนี่เป็นอะไรที่คู่กันคนญี่ปุ่นก็ชอบชอบดื่มนะครับ คนไทยชอบมาก
คู่กับชาอะไรอะคะ
ซามิโดริครับ
ชามิโดริตัวแรกที่เราชิมกัน
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้สีจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาสีมันจะเป็นแบบโทนแบบเขียวเขียวแบบ neon green เลยครับ
สวยนี่คือมัทฉะ sparkling ยูสุคนละนะ
เมื่อกี้คุณจิวบอกว่าเวลาคนให้คนลึกๆผิวผิวยูสุจะได้ลอยขึ้นมาด้วย
มามา พร้อมพร้อม อร่อย
อันนี้คือรสชาติ mass mass ที่ชอบมาตลอด
ชอบความ sparkling
เออความ sparkling มันทำให้มันพิเศษขึ้นอะ
แล้วตัวนี้พอพอเจอกับโซดาครับ มันดันกลิ่นในพวกแบบว่าอโรมาที่ที่มันเป็นแบบว่า green leaf fresh leaf ออกมา มันก็จะทำให้รสมัทฉะมันไม่โดนยูสุกลบเพราะว่ามันมีกลิ่นเฉพาะของเขา
คือมีความเป็นรสชาติที่เข้าถึงง่าย ทุกเพศทุกวัยได้หมด
ใช่ครับ
วันอากาศร้อนๆคือจะแบบฟินมากถ้าได้กิน
เอ่อรู้สึกว่า everyday
เออใช่ใช่ใช่
แต่ ชาเขียวมันน้อยไปหน่อย มันเหมือนโดน character ของความยูสุที่จี๊ดจ๊าดมากลบไปนิดนึง
อ่า
เออแต่ว่า everyday รู้สึกว่าถ้าเกิดร้านนี้อยู่ข้างๆออฟฟิศก็คือจะมากินทุกวัน
ตัวนี้เป็นเป็นชาที่มาจากฟาร์มเดียวกับตัวซามิโดริที่คุณแววคุณวันได้ชิมไปครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่เขาอยู่แปลงที่มันมีพันธุ์อาซาฮีด้วย เขาก็จับมาคู่กันแล้วก็เด่น แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะจบด้วย มัทฉะโซดาแบบเพียวๆ แบบไม่ผสมอะไรเลย
ทำทำไมคุณจิวถึงเลือกตัวนี้มาปิด session นะคะ
เพราะว่ามันมันเป็นการปิด section แบบจบด้วยรสชาติมัทฉะจริงๆ ไม่มีอะไรผสมแล้วก็สดชื่นครับ
อ่าโอเค
ใส่ไซรัปอะค่ะ
นิดเดียวครับ
อ๋อ
เพราะว่าเอ่อน้ำตาลพวกน้ำตาลกลูโคสเหล่านี้ครับมันมันมีส่วนช่วยในการทำงานของพวกสารพวกเอ่ออโรมาในชา เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าชามันจะถูกแบบถูกกดกดทึบๆเอาไว้ ถ้าใส่ชามันจะ powerful จะ bright ขึ้นมากเลยครับ
รู้สึกว่าสดชื่นแบบที่ได้รสชาเขียวชัดด้วยอะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้
คุณแววหาเรื่อง เอาเลยเนี่ยเนี่ยคุณแววชงใช่ไหมแล้วคุณจ้าเอกชงด้วยแล้วเทียบกัน
แล้ววันชิม
เดี๋ยวฉันตัดสินเอง แววเทช้าจังวะ เทออกนอกแก้วด้วย
เสร็จแล้วคุณแววก็เอาตัวชาเซงอะค่ะ มันจะมีผงติดก็คือแบบ
กดลงมา
ใช่ ค่อยๆกดเบาๆให้มันเปียกน้ำให้หมดอะค่ะ แค่พอเปียกน้ำปุ๊บก็เริ่มตีได้เลย เราจะต้องตีให้มันมีเสียงน้ำ
เฮ้ยใจเย็นๆอย่าเยอะ
อ่าตอนนี้ฟองเริ่มเยอะแล้ว ก็คุณแววก็ลอยแปรงขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้เลยค่ะนี่เราก็จะ
อีกหน่อยหนึ่งอีกนิดนึงครับ
แต่มันอยู่
ใช่ เราก็จะเริ่มเก็บฟอง
เฮ้ยมันยากตรงนี้
เป็นนะครับ
แต่แต่เริ่มพอได้แล้วค่ะเริ่มพอได้
ลองยกขึ้นครับ
อ่าโอเค
โอ้นี่ถือว่าดีเลยครับ
ใช่ค่ะ
คุณจิวบอกว่าแววทำได้ดีนะคะ เป็นเพราะว่าแววเป็น hand talent บ่อยเวลาถ่ายวิดีโออาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพิ่งชิมด้วยนะคะ เพื่อความไม่ bias โอเค
อันนี้คือผลงานของแววนะคะ จะให้พึ่งกับวันชิม ว่ามันเป็นยังไง
ขม
ส่วนอันนี้ของคุณตาเอ๋
ของคุณจ๊ะเอ๋ความอูมามิชัดขึ้นมาใช่ไหมคะ
อันนี้อูมามิกว่า แต่ของพี่แววอ่ะกินไปคำแรกคือขม
ใช่
อันนี้มันจะค่อยแบบเออ ค่อยๆแบบ
มันนวลกว่า
เออมันนวลกว่าแต่มันก็มีความขมนะ แต่ของพี่แววอึกแรกไปคือขมเลย
ใช่ แล้วอูมามิตามมาแบบช้าๆ เบา
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องไปกินร้านมัทฉะ specialty นะคะ
ใช่ค่ะ
คนที่เขาเป็น
มีความชัดเจน
ชง ไม่ใช่คนบ้านๆทั่วไปอย่างฉัน
นี่คือทุกอย่างที่ที่ที่ถามเราได้เราได้บอกว่าเรามีอะไรแล้วเขาได้ได้กินแล้วเขา happy แล้ววันหน้าเขามาอีกแล้วผมก็ไม่เคยคิดด้วยว่าผมเป็น tea master หรือเปล่าในในจุดเนี้ยครับเราเป็นคนที่อยู่ที่ร้านชาเราเราชอบชาแล้วเราก็ทำงานกับชา ผมเป็น staff ก็ได้ ผมเป็นคนที่ร้านก็ได้ ผมเป็น friend ก็ได้อะไรเงี้ยพอคิดถึงตรงนี้มันก็ย้อนกลับไปถึงคำถามแรกว่าอะไรคือ contemporary matcha bar ผมว่ามันก็น่าจะตอบคำถามว่าเออเนี่ยผมก็เป็นตัวเองอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของ MTCH ทั้งหมด
สรุปร้านนี้ววแอดไวซ์เดอร์ค่ะ